สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีธนูธาตุไฟ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปที่เนื้อหาต่อไปเลยนะคะ ไพ่พรหมญาณค่ะ เดือนกรกฎาคมปี 2566 ให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราว สถานการณ์ ของชาวธนูค่ะ 3 ใบค่ะ ธนูธาตุไฟ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ พระนางเบญจ กัลยาณีขี่หมูกับอุดอุดนะคะ ตัวแทนของ ท่านที่เกิดปีกุลนะปีกุลหมูค่ะ พระนางเบญจกัลยาณี ชีวิตสบายค่ะ ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่นะคะ ถ้าเป็นสตรีนะคะ ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีน่ารักมองโลกในแง่ดีค่ะ จิตใจ ที่รักการเสียสละชอบช่วยเหลือเต็มใจ ไม่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์นะคะหรือวัตถุภายนอกนะไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะ ใจดีนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักนะคะ เชื่อมั่นใน หลักธรรมะ และ คำสอนของ พระศาสดา ดีมากนะคะใจบุญสุนทาน ชีวิตเรียบง่าย พร้อมให้อภัย คนอื่นค่ะ ใช้ชีวิต ที่ อ่อนโยนนะคะ งดงามค่ะ อาชีพการงานนะคะเป็นคนขยันนะคะทำงานหนักค่ะชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความสามารถ ให้คำแนะนำปรึกษาหารือคนอื่นได้ดีค่ะอาชีพเหมาะกับนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์นักบวชนักปรัชญางานองค์กรการกุศลมูลนิธิค่ะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ดีค่ะรับราชการหรือธุรกิจร้านอาหารก็ทำได้ดีมาก การเงินก็ ชอบนำการเงินรายได้แบ่งให้การกุศลช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ก็ทำให้ มีการเงินดีเก็บออมค่ะด้วยบุญกุศลนะคะยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ มีฐานะการเงินที่มั่นคงในอนาคตค่ะ ความรักนะคะ โรแมนติกค่ะ ผูกพันกับครอบครัวมาก ราบเรียบไม่มีปัญหาค่ะ สุขภาพก็แข็งแรงนะคะ ก็ระมัดระวัง เรื่อง อาหารที่มีน้ำตาลนะคอเลสเตอรอล ก็ระมัดระวังของหวานนะคะ ไพ่ พระนางเบญจกัลยาณีก็มีความสุขนะคะ สุขสบายกับการดำเนินชีวิตงานเงินความรัก อุดมสมบูรณ์อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ค่ะ เป็นคนมีวาสนาดีค่ะมีบุญกุศลเกื้อหนุนตลอดเวลาค่ะ มีบุญดีค่ะ ธนูนะคะพระโคนนทิค่ะตัวแทนของท่านนี้เกิดปีฉลูวัวค่ะ อึดถึกทนค่ะ พระโคนนทินะคะ แข็งแรงค่ะสุขภาพดี นะเป็นคนที่ มีความทรหดอดทนนะคะ มีภาระ แบกรับหน้าที่รับผิดชอบงานเป็นความรักครอบครัว เป็นที่พึ่งของบุคคลอื่นค่ะ มีกายใจเข้มแข็งทรหดอดทนรอคอยได้ อดทนได้รอคอยได้อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนค่ะทำงานหนักเหน็ดเหนื่อย จัดการในเนื้อหาของงานมีญาติมิตรบริวาร ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับชีวิตส่วนตัว ใช้ชีวิต เรียบง่ายนะคะช้าๆแต่มั่นคงเป็นนักปฏิบัตินะคะ ลงมือทำสนใจในรายละเอียดของงาน มีภาระหน้าที่ เชื่อมั่น ว่าการรักในงานที่ทำจะทำให้ชีวิตไปสู่ความสำเร็จค่ะ งานอาชีพก็เหมาะกับสายงานที่ ได้ศึกษามาเป็นอย่างดีเลยมีความ ทรอดทน ต่อเนื่องยาวนานกว่าใคร โอกาสสำเร็จจึงมีเป็นไปตามขั้นตอนค่ะ ไม่ได้ มีอะไรมาแบบฟลุกๆนะคะ มีความรุ่งเรืองตามขั้นตอนช้าๆแต่มั่นคงงานด้าน วิศวกรการก่อสร้างการเงินการธนาคารงานธุรกิจที่ดินอสังหา งานเกษตรกรรม งานเกี่ยวข้องกับ ปศุสัตว์นะคะการเงินนี้สามารถ ตั้งหลักปักฐาน กับครอบครัวเก็บออมเป็นกอบเป็นกำได้ไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ ไม่จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ สามารถบริหารจัดการการเงินในอนาคตได้อย่างดีความรักก็ รักใครแล้วมั่นคง ไม่แสดงออกนะคะแต่จริงจังใจจริงใจค่ะ มีความห่วงใย ตลอดไปค่ะ ด้วยภาระหน้าที่ผูกพันในงานความรักก็ บางครั้งไม่เปิดเผยนะคะไม่ให้อีกฝ่ายได้รู้นะคะ เป็นความรัก ที่อยู่ห่างๆเป็นห่วงๆนะคะ สมหวังผิดหวังบ้างก็ด้วยเหตุนี้แหละ เป็น ด้านสุขภาพนะคะ ระมัดระวังการทำงานหนักหักโหมนะคะ ปวดตามข้อปวดหลังปวดเอวข้อเข่าข้อเท้า เป็นคนไม่ชอบ กินยานะคะไม่ค่อยไปหาหมอก็ ถ้าไม่สบายก็ ควรขอคำแนะนำจากแพทย์หมอพยาบาลนะคะ ให้ท่านได้มีโอกาสรักษา ชาวธนูบ้างนะคะ พระโคนนทินะคะมีหน้าที่รับผิดชอบหนักหนาสาหัส แบกภาระ ที่อดทนอดกลั้นในการต่อสู้แก้ไขปัญหาต่อเนื่องยาวนาน โอกาสก็มีความสำเร็จในบั้นปลายของชีวิตแน่นอนค่ะ เทพพระจันทร์นะคะ นิ่มนวลอ่อนโยนค่ะตัวแทนของคนเกิดวันจันทร์ด้วยค่ะ เทพพระจันทร์นะคะ ใจดีใจเย็นนิ่มนวลอ่อนโยน เย็นชื่นใจนะคะ ตัวแทนของ ดาวจันทร์นะคะ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะคะ มีรางสังหรณ์ดี จินตนาการอารมณ์ศิลปินสูงนะคะ มี คำพูดคำจาไพเราะนิ่มนวลมีวาทศิลป์มารยาทเรียบร้อยน่าชื่นชมค่ะ ใจดีนะขี้สงสาร มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดค่ะ การงานอาชีพก็มีจินตนาการกว้างไกลรับผิดชอบละเอียดรอบคอบดีค่ะเอาใจใส่ในงานเหมาะกับงานคิดสร้างสรรค์ งานโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์งานการสื่อสารมวลชน วงการบันเทิงนักร้องนักแสดงการออกแบบเสื้อผ้า ตกแต่งด้วยเครื่องประดับหรือของแต่งบ้าน หรือจะเป็นงานทางด้านขีดเขียน นักประพันธ์นักโบราณคดีการทูตต่างประเทศ งานทางด้านสายการบินแพทย์หมอพยาบาลงานสังคมสงเคราะห์ งานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเกี่ยวข้องกับน้ำก็ทำได้ดีค่ะการเงินหาเงินได้ตลอดเวลาค่ะคน ที่ มีเรื่องโชคดีกับการงานการเงินค่ะ หมุนเงินคล่องค่ะ มีคนให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์เลี้ยงดูได้มีโอกาสได้รับมรดกนะคะมีโชคด้านการเงินบ่อยค่ะ เรื่องของความรัก มีคนมาชอบพอ ก็ เป็นคนจิตใจดีนะคะ ควรใช้เวลาศึกษา ถ้ามั่นใจแล้ว ด้วยความรอบคอบ ก็มีโอกาสได้พบกับความรักที่อบอุ่นต้องใช้เวลาค่ะ คนรักสามารถ ดูแลพึ่งพากันได้ค่ะ สุขภาพก็ระวัง การ กินอาหารนะคะให้ครบทั้ง5หมู่ค่ะ มันออกกำลังกายนะคะสวดมนต์ไหว้พระชีวิตมีความสุขค่ะ เทพพระจันทร์นะคะการตัดสินใจ เกี่ยวข้องกับ ความรักนะคะ ก็ต้อง ใช้ความมั่นใจค่ะ จึงจะ ตกลงปรงใจ เด็ดเดี่ยวนะคะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวในการที่จะมี คนรักความรักคู่ครองค่ะ ดีค่ะ เดือน กรกฎาคมของเพื่อนๆชาว ธนูนะคะขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ เป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะโชคดีค่ะ